7 ตัวนะครับ ยิงโดยน้อง2คนนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใส่ถุงไปเลย โอ้ยดินดินดินโอ้ได้แล้วผมนี่เป็นคนถือปลาก็พอนะครับ
8 ปี
8 ปีเนาะอยู่ปออะไรแล้วเนี่ย
ป.2
สวัสดีครับผม Worawich1นะครับในวันนี้ผม แล้วก็ไอ้ลูแล้วก็ไอ้ยงนะครับมากัน3คนนะครับ ผมไม่ได้พาเข้ามายิงปลานะครับแต่ว่าเขา2คนพาผมมายิงปลานะครับผมก็เลยมาดูนะครับว่าเขาจะยิงปลาได้หรือเปล่าวันนี้ได้ไหมลู
ได้แน่
ได้แน่เนาะกี่ตัว
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เนาะเดี๋ยวคอยดูเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่าน้องสองคนนี้วันนี้นะครับจะยิงสักพักหนึ่งนะครับดูว่าจะได้กี่ตัวแล้วก็ใหญ่หรือว่าเล็กยังไงนะครับ โอ้ดำน้ำไปแล้ว ว้าว คอยดูนะครับดำน้ำไปส่องปลานะครับ ว่าจะเจอหรือเปล่า โอ้ได้แล้ว โอ้โหอย่างไวเลยโอ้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 ย ล่วงจะล่วง โอ้โหผมนี่เป็นคนถือปลาก็พอนะครับ โอ้คนตัวเล็กได้แล้ว1ตัว ดำไปแล้วดำไปแล้ว อุ้ยไม่โดนไม่โดน
เอาไว้น่ะ
ฮะ โอ้โหเอามือล้วงเข้าไปใต้หิน โอ้ได้แล้ว2ตัวแต่ผมต้องไปเอาอะไรมาใส่ปลาก่อนนะครับตอนนี้ได้2ตัวเล็กๆแล้ว ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าถิ่นตรงนี้เลยนะครับก็เลยแบบว่าโอ้โห รู้จักแถวนี้ดีนะครับดำปุ๊บได้ปั๊บดำปุ๊บได้ปั๊บเลย สุดยอดนะครับตัวแค่นี้ ก็จะไปดำตามบ่อแถวนี้นะครับเพราะว่า จะมีปลาอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองส่องข้างหน้านี้ให้ดูนะครับว่า ปลาเป็นอย่างไร โอ้มีแต่ตัวเล็กๆนะครับบ่อนี้ บางบ่อก็มีตัวเล็กบางบ่อก็มีตัวใหญ่ โอ้โห ก็มีคลื่นนะครับทำให้เรามองไม่เห็นใต้น้ำ พลาดพลาดพลาดโอ้โห โอ้โห เกือบ เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ใต้นั้นใต้หินใต้หิน โอ้โห โดยไม้ยิงตัวนี้เนี่ยมันยาวเกินไปนะครับ ทำให้ยิงยากนะครับ ส่วนของคนตัวเล็กเนี่ยจะสั้นนะครับ ดำไปแล้ว ตัวใหญ่ไหมโอ้สองตัวเลย โอ้ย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  ลื่นลื่นลื่น สองตัวเล็ก ได้ละสี่ตัว โอ้
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งดูก่อนดูก่อน จะหลุดไหมไม่หลุดโอ้ใกล้หลุดใกล้หลุด ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอเคใส่ถุงไปเลย โอ้ยดิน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  ค่อนข้างใหญ่ โดยเมื่อกี้นี้ที่ทุกคนเห็นนั้นนะครับ เด็กๆนะครับ เมื่อกี้นี้ส่วนตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยคนแก่นะครับโอ้ไม่ใช่แล้วนะครับโอเคผมจะลองดำดูบ้างนะครับ ว่ามันยากหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมดูไม่ง่ายเลยนะครับ ผมจะดำไอ้บ่อนี้ละกันนะครับ ดูว่าจะเจอปลาอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ ก็พอเจออยู่บ้างนะครับ แต่ว่าตัวมันเล็กนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ยิงเลย มันหลบอยู่ในซอกหินนะครับซึ่งมันยากมากนะครับ เฮ้ยไปลองอีกสักบ่อหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เจอหนึ่งตัวเล็กๆ โอ้ง้างนานเกินบินหายไปไหนไม่รู้แล้ว โอ้ย ไม่เจอปลาแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ การดำน้ำยิงปลาไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ โดยไอ้ลู่แล้วก็ไอ้ย่องนะครับ ยิงได้อย่างเดียว ผมนี่ยิงไม่ได้เลยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะง่ายๆนะครับ ส่วนน้องคนนี้ที่เห็นตาบวมๆนะครับ เพราะว่าไปซ่าผึ้งนะครับโดนผึ้งต่อยตาเข้าให้นะครับ ตาบวมเลย <laughs> ซึ่งดำไปดำมาหนาวเนาะยงเนาะ
หนาว
ซึ่งทำไมถึงดำได้ปลาน้อยไอ้ลูก กลางวันเนาะถ้ากลางคืนเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้เนาะถ้ากลางคืนนี่ปลามันจะนิ่งๆเนาะแต่กลางวันนี่ดำไปปุ๊บนี่ปลานี่ปิ้วปิ้วปิ้วอย่างนี้เลยเนาะเราต้องแบบไวๆถ้ากลางคืนเนี่ยมันจะอยู่นิ่งๆแบบนี้เนาะเรายิงต้มไปเลย โอเคเดี๋ยวพวกผมก็จะเอาไป ปิ้งกินดีกว่านะครับได้1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับเดี๋ยวผมถ่ายชัดๆให้ดูนะครับ นี่เลย มีทั้งตัวใหญ่นิดหน่อยแล้วก็ตัวเล็กนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับ ยิงโดยน้อง2คนนะครับส่วนผมเนี่ยยิงไม่ได้สักตัวนะครับ ผมนี่ไม่เซียนเลยนะครับเรื่องแบบนี้ ผมนี่อยู่ในป่านี่ตายอย่างเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาไปปิ้งกินที่บ้านนู่นดีกว่านะครับ ได้ทั้งหมด7ตัวนะครับนี่เลยตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กๆก็เสียบแนวนี้แหละนะครับมันจะได้ไม่งอไม่หัก ตัวนี้ใหญ่สุดนะครับตัวนี้ นี่เลย2นิ้วมือครับตัวนี้ กำลังปิ้งกินกันนะครับ ปิ้งให้กรอบไปเลยนะครับจะได้กินได้ทั้งตัว ว้าวตอนนี้ปลาก็เสร็จเรียบร้อยสุกแล้วนะครับโอ้โหบางตัวนี่กรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เด็กๆกินแล้วนะครับผมไม่กินนะครับกินด้วยดีกว่านะครับ โอ้โห เอาตัวใหญ่ให้คนเล็กเนาะ โอ้ย ตัวเล็กกินตัวใหญ่สุดเลยเนาะ อร่อย เหนียวจังเลย ปล่อยตัวนี้เลย ระวังกระดูกนะ กรอบไหมลูก กรอบหรือยัง
ครบแล้ว
กรอบแล้วเหรอ โอ้ยอดเลย <laughs> คนนี้ไปซาบผึ้งเจอผึ้งต่อยตานะครับบวมเลย <laughs> กินกันอย่างอร่อย ผมไปแย่งเขากินด้วยดีกว่านะครับ โอเคคลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ เด็กๆพาผมไปดำน้ำยิงปลานะครับ ซึ่งเขาเก่งมากนะครับผมนี่ยิงไม่ได้สักตัวนะครับ <laughs> เขานี่ยิงได้คนละหลายตัวเลย อร่อย คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับกินปลาหมดก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เด็กๆตัวแค่นี้นะครับอายุกี่ปีนะลูก
8 ปี
8 ปีนะอยู่ป.อะไรแล้วเนี่ย
ป.2
อ๋อ8 ปีอยู่ป.2 แล้วแต่ว่าดำน้ำยิงปลาแล้วยงอ่ะอยู่
อยู่ป.6
ป.6 กี่ปีแล้ว
13
13แล้วเนาะเกือบเป็นวัยรุ่นแล้ว แล้วเนี่ยกี่ปีแล้ว <laughs> ยี่ชง โอ้จียอหอ พี่ใจชง
ยอดเด็กเล็กประมาณ
ไปชงเปล่าชงซื่อกา
ดูหนูยิงหนู
ประมาณปลาชงอ่ะ
ไอ้หนูยิงหนู
โอ้
ที่ชงเยอะๆมาเอา
ตัว
ว่าทำแต่ว่า
น้องคนเล็กๆนี้ประมาณ3 ปี 4 ปีนะครับอยู่ศูนย์เด็กเล็กอยู่นะครับ
หนูยิงหนู
เขายังไม่รู้เขาบอกว่าเขา10 ปีนะครับ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ลาไปแล้วปลาตัวใหญ่ไม่ค่อยกรอบเนาะระวังกระดูก กระดูกเยอะเลยปลาพวกนี้ โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้ว
ได้แล้ว
<laughs>